ของเจ้โหดจังหวัดเพชรบูรณ์น้ำเข้าสองทางมาเรามาลองดูค่ะว่าจะแรงขนาดไหนค่ะมาเลยค่ะ5 6นะคะ มาเลยจ้า ความยาวของเขา10 เมตรนะคะสายส่งน้ำ50 เมตรค่ะมาเลยจ้า
8 แรง น้ำ8 แรง
เครื่องดึงน้ำ8 แรงนะจ๊ะ คนควงหล่อมากเลยจ้ะ อันนี้อยู่จังหวัดชัยนาทนะจ๊ะ สั่งมาจากเพชรบูรณ์จ้า มาแล้วจ้าดูนะจ๊ะความแรงของน้ำนะจ๊ะ มาจ้ะเราไปดูความแน่นของน้ำนะจ๊ะนี่กระโดดเหยียบเลยนะจ๊ะ มาจ้า มาเลยจ้า รับรองคราวนี้ไม่ต้องกลัวค่ะ มีเครื่องดึงน้ำของเจ้โหดนะคะไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำค่ะ มาแล้วจ้าความยาวของสายส่งน้ำ50 เมตรนะจ๊ะมาแล้วจ้า
ไปม้วนไปให้ดูไว้จะตั้ง แรงขนาดไหนดูเอา
นี่จ้าความแรงของน้ำจ้ามาเลยจ้า นี่ค่ะความแรงของน้ำค่ะ เยี่ยม สุดยอด รับรองซื้อเครื่องน้ำของเจ้โหดไม่ผิดหวังแน่จ้ามาเลยจ้า อยากได้ค่ะเครื่องดึงน้ำ ซื้อมาเลยค่ะตัดสินใจรับรองค่ะ นี่จ้าความแรงของน้ำจ้า นี่ค่ะ รับรองนะคะซื้อเครื่องดึงน้ำของเจ้โหดจังหวัดเพชรบูรณ์ไม่ผิดหวังค่ะสั่งมาจากเพชรบูรณ์มาอยู่ชัยนาทค่ะรับรองไม่ผิดหวังสุดยอดค่ะ